โอเค มาแล้วมาแล้วนี่ ว้าวกะปินะครับกะปิกะปิ อย่าพ้น <laughs> กะปิแห้ง น้ำปลาหวานนี่
อ่า
จิ้มจุ้มจุ้มจุ้ม
จุ่ม
จุ้มนะ
เอานี่ก่อนเอาเคยก่อน
ก็เคยก่อน
อ่า มวงเบาโอ้โถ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 มวงเบาเลียดเคย
จุ่มเคย นี่
เออแล้วไม่ร่อยวะไปเอออืม
เออเห็นไหม
อ่า
กินว้าว
อืมอืม อืม อืม
นี่ไง
อืมด้วยดังเคยทำน้ำจิ้มอันนี้สูตรกัน
เห็นไหม เออ ติดใจในคืนก่อน
<laughs>
ไม่ใช่จนจำนี่
น้อย อืม เข้ากันได้ดีมวงเบาต้องตอนนี้ก็มวงเบาคือต้องอ่อนๆควักเป็นรูป
อายุรุ่นเดียวเขาเดียวไม่ค่าใช่ไหมสองอ่อน18 19ป๊ะป๊ะ
18 19 18 19 18 19ไก่อร่อยแล้ว
<laughs> เรานึกย้อนไปที่ว่ามาถึงมันดีกันไหมนะ
อืมอืม หมูที่ตายก่อนหมู
หมู
อืม
กูนึกถึงไงลัดรักวันนี้มึงพูดพร้อมกันเลยใจตรงกันหมู
หมู
อ้าว
ถ้าอยู่ป่านนี้ไม่ร่อยแล้วจะออกกากันน้อยแล้ว นี่น้ำปลาหวานน้ำปลาหวาน
เอาแบบว่า
อืมกุ้ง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 
นี่คนก่อนเลยต้องทำคนเลย <laughs>
เดี๋ยวแต่ใจเย็นเวลาเลยอย่าล้างดู
ใช่ไหมนะนี่
เออ เกลือ
ไป อ้ำ วามคว่ำก็แล้วคว่ำก็แล้วพี่น้อง คว่ำก็แล้ว
อืม อืมกรอบสุดยอดเลย
พอคืนนั้นนี่คนนี่กดคืนเดียวเป็นหลังก็มี <laughs> ใช่ไหม
อืม
ไปกดวิดีโอก่อนเมื่อกี้ลงมาแล้ว เนี่ย
ทำไม่เป็น
กดไลค์วิดีโอ ลงหน้าเพจเลยเดี๋ยว อ๋อ เราใต้วิดีโออยู่ ต้นหนังหวาพี่น้องลงเฟซไม่ได้ปัง มันไปลงยูทูบ
นี่อะไรแบบนี้
เอาไหม
นะ
อันเนี้ย
อืม
เรามาถึงรีวิวเลย การโฆษณาเก็บก่อน แลกคนก่อนกี่คนแล้ว มาหกคนแล้ว อืม